สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอุ้มนะคะ ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างเกมกัน นักเรียนตื่นเต้นไหมคะ สร้างเกมกันนะคะ ที่ครูอุ้มเคยเล่าให้ฟังเนาะว่าเราจะมีการเขียนโปรแกรมสร้างเกม โดยเกมแรกที่เราจะสร้างในวันนี้นะคะ จะเป็นเกมง่ายๆเนาะจะให้เป็นการสร้างเกม วิ่งไล่จับไข่ โดยให้ตัวละครนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยได้จับตัวละครไข่เลยค่ะ แล้วก็เป็นคะแนน จะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสร้างเกมกัน โดยเกมที่เราจะสร้างนี้นะคะครูอุ้มตั้งชื่อว่าไล่จับไข่เกมไล่จับไข่เป็นยังไงนะคะ เรามาลองสร้างกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ จะเลือกตัวละครนะคะ อุ้มก็จะเลือกตัวละครเป็น ตัวละคร ไข่ก่อนเลย จากนั้นนะคะครูอุ้มก็จะเลือกตัวละครอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เอามาสำหรับจับไข่นะคะครูอุ้มเลือกเป็นตัวกบ ไหนลองเลือกคอสตูมนี้ ไม่เปลี่ยนดีกว่า แล้วไข่ล่ะเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะจากนั้นนะคะ เราจะสร้างคำสั่งนะคะ ให้ควบคุมตัวละคร โดยตัวละครแรกที่เราจะควบคุมนะคะ ก็คือตัวละครกบนะ ให้เมื่อเรากดลูกศรเนี่ย ถ้าไปทางขวา ชี้ขวานะคะ ตัวละครก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวา ถ้ากดลูกศรชี้ซ้าย ตัวละครก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ อันดับแรกเรามาสร้างการเคลื่อนที่กันดีกว่าค่ะอยู่ตรงไหนนะ ต้องเป็นเคลื่อนไหวหรือเปล่า เปลี่ยน x นะคะ ลูกศร ดูที่แกนนะคะ จะเป็นแกน x และแกน y นะคะ แกน x ก็คือทางซ้ายและขวา แกน y คือขึ้นและลงนะคะ อันดับแรกเราจะเปลี่ยน x ทีละ 10ลองกดปุ่มนะคะ อุ้มจะลองกดปุ่มลูกศรชี้ขวานะคะ เมื่อรันโปรแกรม ตอนนี้จะยังไม่ทำอะไรนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่คำสั่งนะคะ เมื่อกดปุ่ม ลูกศรชี้ขวา ลองรันโปรแกรมดู เป็นไงคะตัวละครกบเคลื่อนที่ไปทางขวาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเราก็ต้องทำเหมือนเดิมเลยคำสั่งเมื่อกดปุ่มมาวาง ลูกศร ชี้ทางซ้าย เปลี่ยน x เหมือนเดิมนะคะ เคลื่อนไหวนะ เปลี่ยน x ทางซ้ายนะคะจะเป็นแกนลบ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นลบ x ก็คือลบ10นะคะ ทีนี้อุ้มจะลองให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปทางซ้าย สามารถทำได้แล้วนะคะ จากนั้นให้เพิ่มนะคะเป็น เมื่อกดลูกศร ขึ้น เคลื่อนที่ซ้ายขวาแล้วนะคะ ต้องเคลื่อนที่บนล่างได้ด้วยเนาะ กดเคลื่อนไหว จากนั้นให้เปลี่ยน y ทีละ10ทำพร้อมกันเลยนะคะ เปลี่ยน y แล้วก็ ลูกศรขึ้นแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองเปลี่ยนอีกทีนึงนะคะ เป็นลูกศรลง เปลี่ยน y ทีละลบ10ค่ะ ดูซิว่าเคลื่อนไหวได้หรือยังนะ ขึ้นได้แล้ว ลงได้แล้ว ไปทางซ้ายได้แล้ว แล้วไปทางขวาได้แล้วนะคะ จากนั้นครูอุ้มนะคะก็จะให้เราสร้างฉากหลังขึ้นมา มีเกมก็ต้องมีฉากหลังเนาะ แล้วแต่เราเลยนะคะ นักเรียนว่าเราต้องการฉากหลังอันไหนนะ ครูเอาเป็นอันนี้เลย มองเห็นกบยากไปนิดนึงครูจะเปลี่ยนนะคะ เป็นสีที่ตัดกันเอาอะไรดีนะ เป็นอันนี้แล้วกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะให้ ตัวละครนะคะ เคลื่อนที่ได้แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราจะให้ตัวไข่เนี่ย สามารถเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นเรากดที่ ตัวไข่นะคะ จากนั้น ให้นำคำสั่งมาวางนะคะ เมื่อคลิก ให้ทำการวนซ้ำตลอด จากนั้น ให้เหิน1วินาทีไปยังตำแหน่งสุ่มเป็นยังไงคะ ลองดู ตัวไข่ก็จะเคลื่อนที่ได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำกบเข้าไป หาไข่ได้แล้ว แต่ว่าเห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตดูนะ ว่า ตัวไข่เนี่ยเคลื่อนที่เป็นยังไง ช้าไหมคะ ช้าเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูอุ้มก็จะทำการปรับเวลาเป็น 0.5 อ่ะ เป็นไงคะ เร็วขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมานะคะ มันก็จะยังเป็นเกมไม่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเกมเนี่ย มันก็จะต้องมีคะแนน เพราะฉะนั้นครูอุ้มก็จะเลือกที่ตัวละครกบเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วให้นำคำสั่ง เหตุการณ์ เมื่อคลิกมาวาง จากนั้นนะคะ ให้ เลือกวนซ้ำตลอด จะหยุดก่อนนะคะ จากนั้นแล้วทำยังไงต่อ ให้นำคำสั่งถ้าแล้วมาวางนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเงื่อนไขของเราก็คือถ้าตัวละครกบเนี่ยไปแตะที่ไข่ ก็จะมี คะแนนเพิ่มขึ้น แต่ว่าคะแนนเนี่ยเรายังไม่มีตัวแปรนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องประกาศตัวแปรก่อน สร้างตัวแปรขึ้นมา เป็นชื่อว่า score อ่ะ มีสกอร์ขึ้นมาแล้วนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย จากนั้น เงื่อนไขของเราก็คือว่าถ้าตัวละคร ไปสัมผัสที่ไข่จับไข่ได้แล้วเนี่ย คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1 เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะต้อง นำคำสั่งมาวางนะ ตรงที่ ตัวแปรนะคะ แล้วก็เปลี่ยน สกอร์ทีละ1ลองดูค่ะ ถ้าโดนไข่จะเป็นยังไง คะแนนเพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหมคะนักเรียน คะแนนเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ จากนั้น มันจะเป็นเกมได้ไหมเอ่ย ถ้าแบบว่า ไม่มีเสียงอย่างนี้เนี่ย สนุกไหมคะ ถ้ามันไม่มีเสียง ไม่สนุกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่เสียงเพิ่มขึ้นมา ถ้าใส่เสียงเราก็ต้องมากดที่เสียง เรามาเลือกเสียงประกอบกันก่อนดีกว่า เพิ่มเสียงขึ้นมา เราสามารถเลือก เสียงนะคะ นักเรียนลองเลือกดูได้เลยนะ เราสามารถกดฟังได้นะคะ ครูเอาเสียงนี้ละกัน จากนั้นเรากลับมาหน้าโค้ดเหมือนเดิม แล้วให้เลือกเป็น เล่นเสียง ที่เราเลือกจนจบ เรามาดูซิว่าจะเป็นยังไง นักเรียนเห็นไหมคะว่าเมื่อตัวละครเนี่ยสัมผัสกับไข่แล้วหรือว่าจับไข่ได้แล้วเนี่ยก็จะมีเสียงประกอบขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น มีเสียงประกอบขึ้นมาแล้ว คะแนนก็เพิ่มขึ้นแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ครบอยู่ดีใช่ไหมคะ ครูว่ามันยังไม่ครบนะ เรามาลองสร้างเพลงประกอบเกมขึ้นมาอีกดีกว่าค่ะ เลือกที่เสียงเหมือนเดิมเลย เลือกเพลงประกอบนะคะ กดเลือกเสียงเหมือนเดิมนะคะ เรามาเลือกเพลงประกอบดีกว่า ครูอุ้มเลือกเสียงนี้นะคะ จากนั้นให้เรากลับมาที่โค้ดนะคะ ถ้าเสียงมันเบานักเรียนสามารถเพิ่มเสียงได้นะคะ โดย เลือกตรงดัง อย่างนี้นะคะ กลับเลือกที่โค้ดเหมือนเดิม ทีนี้เราสร้างเพลงประกอบกัน อันดับแรกนะคะ ให้เอาคำสั่ง เหตุการณ์เมื่อคลิกมาวางเหมือนเดิมเลย จากนั้นนะคะให้เลือกควบคุมแล้วก็วนซ้ำตลอดมาวาง แล้วก็เลือก ที่เสียงนะคะ แล้วก็เลือกเล่นเสียง ลองดูค่ะ เรามาดูนะคะ เริ่มเลย เป็นยังไงคะ เราก็ได้เกมของเราขึ้นมาแล้วนะคะนักเรียน <coughs> ในเกมของเราก็ให้ตัวละครสามารถไล่จับไข่ ได้แล้วนะคะ พร้อมกับมีคะแนนขึ้นและเสียงประกอบแล้วเนาะ ในการสร้าง เกมไล่จับไข่ขึ้นมาเนี่ย เราจะมีคำสั่งควบคุมอยู่ 4 อย่างเลย 1นะคะ ก็คือควบคุมตัวละครให้เคลื่อนที่ไปซ้ายขวาขึ้นลง อันดับที่2ก็คือ ควบคุมคะแนนนะคะ หรือว่าสกอร์นั่นเอง เมื่อให้ สำหรับเมื่อตัวละครเนี่ยไปสัมผัสกับ ไข่ หรือว่าตัวที่กบของเราเนี่ยไปไล่จับไข่ได้แล้วเนี่ย คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นและมีเสียงประกอบใช่ไหมคะ แล้วอีกอันนึงก็คืออีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ก็คือควบคุมให้ตัวละครไข่ของเราเนี่ย สามารถเคลื่อนที่ได้ แบบสุ่มเลย เพื่อที่จะให้ตัวละครที่เราตั้งขึ้นมาไปไล่จับนะคะ และสุดท้ายนะคะ เป็นการสร้างเพลงประกอบ โดยการเลือกเสียงเพลงตามที่เราต้องการเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเราก็ได้สร้างเกมไล่จับไข่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงคะ สนุกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยเนาะนักเรียนคนไหนนะคะที่ ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนก็สามารถดูไปพร้อมกับครูอุ้มได้นะคะ ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ก็ฝึกทำได้เนาะ ค่ะ และคราวหน้านะคะเราจะมาเขียนโปรแกรมอะไรกัน เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าเรามาดูกันนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้ครูอุ้มก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ